อ มาขนาดนี้แล้วอ่ะ อันนี้คือเจอกันเมื่อตาที่แล้ว ก็คืออีเวนที่ชื่อว่ากล้วยสตอเนี่ย ก็คือเก่งชิบหายเลย กีหอมฉ่ำก็เก่ง คบเพื่อนดีสุดอะไรสุด อืม แต่สุดท้ายตามเมื่อกี้เราก็ชนะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ด้วยกัน อืม มา สมมติรอบเนี้ยน่าจะสุดจริงกระทิงแดง เออ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ เครื่องรางโอเคยังอยู่ครบอะไรครบ อ่ะ พร้อมเลย จัดเลย ฉันอยากได้ตัวยายคำบ้างอ่ะ โอ้ อยากได้บ้างอ่ะ มันตัวตึงนิวรณ์ดีอ่ะ ชอบ <laughs> วิแล้วด่านเอาด่านเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เกิน เอาด่านเหี้ยแบบเหี้ยจริง กูไม่ชอบด่านนี้เลย ตึก A หรือตึก B อะเมื่อกี้อยากรู้ อืม ไม่รู้เหมือนกัน ตึก A หรือตึก B ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ว่าจะตึกไหนกูไม่ชอบทั้งสองตึกเลย อืม อ๋อ ตึก ตึก A ว่ะ ตึกไหนกูก็ไม่ชอบค่ะ แล้วจะหลุด จะหลุดไม่ได้นะ ขอร้องจริง กลับมาเถอะ ขอร้อง อัดคลิปไปแล้ว อืม ต้องแบบนี้ จริง ดีนะ ที่ไม่หลุด ขอบคุณมากเลยค่ะ หัดเล่น เบลสวยมาก โอเค ฝั่งเรานี่คนไทยเกือบหมดเลยนะเนี่ย เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปแป๊บนึง เออ กูโดดเลย กูขี้เกียจ <laughs> มีคนโดดตามเรามาด้วย น่ารัก เสือกกูจะสวด กูจะหน้าด้าน กูหน้าด้าน กูหน้าด้าน อุ้ย กูหน้าด้าน กูหน้าด้านค่ะ เออ เป็นไงล่ะไหนใคร ใครมาป่วนเราเมื่อกี้ ไหน ไหนใครมามาป่วน นี่อีเวนนี่ค่ะ อีเวนนี่ค่ะ จัดเลยค่ะ นิพา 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 มาเอานิพาเร็ว อืม เออ เอานิพาเลย จัดนิพาเลย ไม่โดนอีกอีดอก ไม่โดน เสือกไอ้เหี้ย เอ้า ของกูหายไปตอนไหนเนี่ย เออ แล้วแม่ โอ๊ยกระตุก อ้าว ธิดากลายเป็น ทำไมอ่ะมีคนออกเหรอ อ้าวฝั่งเราหลุดอีดอกโอ๊ย แปด เอฟ หนึ่งเลยเออ อ้าว อีดอกแล้วคนเก่งกูออกไปด้วยเออเลิศเวอร์ โอ้ย ช่วยด้วยอืมกูเข้าตู้ มันเปิดโล่มาแน่เลยอ่ะ นี่ไงดอก อืม โอ้ย ช่วยด้วยค่ะผีอยู่ตรงนี้ผีอยู่ตรงนี้ Help me please Help me please เรียบร้อยกูอ้อยตาย อุ้ยแล้วเพื่อนหลุดไหนดอกเออ ไฮไลท์กูคงทำไม่ได้แล้วล่ะ ไฮไลท์กูคงไม่น่ารอด <laughs> เอออ่ะลองอัดคลิปดูก่อนละกันเผื่อรอด หุยแล้วคนเก่งกูหลุดซะด้วยเออ อืมหลุดได้ตรงจังหวะหลุดตอนเป็นผีด้วยอีดอกเออเลิศเว้ย นี่ของ ช่วยมาร์กหน่อยค่ะ อีผีเหี้ย มึงหัดเล่นจริงปะนี่ ไหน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 อ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ โอ้ย เออ อีกทีเดียว เออฟาดมันไปเลย โอ้ย อีดอกผีมันก็อยู่นี่ ผีมันก็อยู่นี่ อุ้ยโดนได้ไงอ่ะ อืมจัดทีเออ ไอ้เหี้ยผีมันก็มา เข้าตู้ต่อ ยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วล่ะเนอะ ปลอดภัยหายห่วงครับ เข็มอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูต้องการเข็ม เฮ้ยเข็ม เข็มของฉัน เข็ม หวังว่าจะไม่มีใคร มาแง้มกูนะ โอเค นั่นไงกูบอกแล้ว นี่กูเข้าตู้ต่อเลยจ้า อ๋อย นี่ดอกกูเพิ่งหิวไปเมื่อกี้มึงไล่กูอีกแล้วเหรอ โอ้โหไปไล่คนอื่นเถอะ อืมกูก็เข้าตู้จบ อ้าวไม่ตันตู้ ตันตู้ไม่ทำงาน เออแปลกดีโว้ยอีเกมเวนอะไร อ๋ออีดอกแอบได้โง่มากค่ะ เพื่อนกูเพื่อนอีดอกก็เพื่อนหลุดอ่ะ อืมแพ้ก็คงไม่แปลกหรอก จริง อีหัดเล่นเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่อีดอก หลายรอบละ ไหน เพื่อนอยู่ไหนวะอยากเป็นผีอ่ะ อยากเป็นผี ขอเป็นผีได้ไหม ไหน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  อยู่ไหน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 อู้อยู่นู่นอยู่นู่น อุ้ยเราขอเป็นผีได้ไหม ขอเป็นผีได้ไหมโหอีดอกเวนจริงๆเลย อยากเป็นผีอ่ะโอ้ใจร้ายอ่ะ อืมออกอีกคนนึงเลย หมันไส้ ไม่ให้หนูเป็นผีเลย อีเวนนั้นก็เก่งชิบหาย ควาย โง่นู่นนู่นมีอยู่นู่นมีอยู่นู่น แก่นแตกเวนมาได้แส เปิดประตูฮะ ไปจัดมันเลย นู่นนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น เออ แล้วใครมาวะ ผีตัวไหนฉันมา แล้วไล่เพื่อนตัวเองทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจ จัดการมิมมิวได้ไหม ลงด้วย ไม่นะเจนกลับมากลับมาวนกลับมา เอา อุ้ยแล้ว มัน ไม่โดนกูเลย เอาต่อเปล่า อือหือ อื้อหือ มันต้องโดน มันต้องโดน ดอกทองเนี่ยหลายรอบละ อุ้ยโดนได้ไงเนี่ย นี่งงมากนะ อุ้ยแล้วมึงโปรโตไก โปรโตไกมาเลยเหรอ อ่ะกูเข้าตู้เลยหรอจบ นี่ แล้วก็อีกหนึ่งทีไปจบจบ อืม เก๋สุดอะไรสุด ว้า แย่จัง แย่จัง ผีตกเฉยเลย งงมาก เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา นั่นไงกูบอกแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา แมป วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ ว้าย นี่ เดี๋ยว มันมีโล่ขนาดนั้นอะยังไงก็ตาย อุ้ยแต่ฝั่งเรานำแล้วนะ เออ ทำไปเล่นไป ไปเลยลูก ไปเลย อีเบล อีเบลนี้ต้องเจอกูอีดอก อีหัดเล่นกูไปไหนละ อยากเป็นผีบ้างอ่ะ โอ้ ไม่ได้เป็นผีเลย อืม ขอเป็นผีบ้างได้ไหม ได้โปรด อุ้ยหรือจะให้เพื่อนเป็นผีต่อดีอะฮะ อืม ต้องดูว่าคน คนจะยังไงโว้ย เพื่อนจะเป็นผีต่อหรือเปล่า เดี๋ยวโอ๊ย เป็นจะเป็นผีไหวไหมอะ ถ้า ถ้า ถ้าจะให้เป็นผี อุ้ย โอ๊ย ไม่เป็นไร โอ๊ย อีสัตว์ อีเวน เนรคุณแผ่นดิน อุ้ย โดน damage ตู้ อีดอก ออกไม่ทัน อีเหี้ย เวรกรรม โอ้โห อีเหี้ย โดน damage ตู้ว่ะ อุ้ยเพื่อนจะรอดไหมเนี่ย เพื่อนจุกหน่อยเร็ว เออ เก่งมาก จัดเลยวิ่ง วิ่ง อืม อีกเจ็ดวิ อ้าว ไม่ทัน เข้าตู้ก็ได้ อ้าว โดนเชย กูงงเลย เดี๋ยวให้เพื่อนเป็นผีต่อเลย ให้มันจบไปเลย ให้เพื่อนเป็นผีต่อ กูชุบแล้วให้เพื่อนเป็นผีต่อเลย มันเป็นผีเร็ว โอ้ my god มิวมิวอยู่ไหน มิวมิว มิวมิวมาร์คพี มิวมิว เป็นผีแล้ว มิวอยู่ไหนปะ โอ้มิวมิวไม่ใช่มิวมิวนี้นั่นค่ะ มิวเป็นผีเร็ว มิวมิวมาเป็นผี เป็นผี เป็นผี เร็วๆเป็นผีต่อเลย เออ ไม่ก็เป็นผีเร็ว มึงไม่เห็นค่ากรรมมึงหรือไง แปลงไม่ได้ อ๋อ อีดอกเอ้ย อีเวน โอ้ย ไอ้เหี้ย แต่อีพวกเหี้ยพวกนี้ก็น่ารำคาญซะด้วยนะ กูขอขึ้นลิฟต์หน่อยละกัน ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงไง เดี๋ยว อืมกูโดดต่อเออ อืม มึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ ไหนมึงอยู่ไหนละแหมมานี่ดิ ค่ากรรมอยู่ไหนอะตัวที่เป็นค่ากรรมอะ อืม อีหัดเล่นนั่นก็กวนส้นตีนอีเวนค่ากรรมอยู่ไหน ตัวค่ากรรม อ่าเจอแล้ว เจอแล้วกูเจอแล้ว อุ้ยไม่โดน แล้วมันเป็นอะไรหามันเป็นอะไร จัดทีจัดที อืมไม่ต้องไม่ต้อง อือหือ ทีเดียวเท่านั้นนะคะ ลาก่อนจ้า See you goodbye นะจ๊ะ เช่นกันจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ ไอ้เหี้ยกูก็แปลงเป็นออฟด้วย เออ ขอโทษค่ะ แปลงผิดตัวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการหน่อยสิ คนตรงเนี้ยมันน่ารำคาญ มิว นี่ไงออฟที่เธอ ออฟที่เธอรู้จัก อ้าว เวรกรรม เวรกรรมมาขอกินหน่อย นี่ แปลงเป็นผี แปลงอีหัดเล่น อีหัดเล่นนี่อยู่ไหน อีหัดเล่นเนี่ย อีเวน อยู่ไหน ฮ่า กูเจอแล้ว นี่มึงบังกูทำไมเนี่ยฮะ อีหัดเล่นเวน มานี่สิ ขอแวะกินหน่อย ไม่ดอกเดินติดก็ แบ่งเป็นเบลก่อนอุ้ยยังไงก็ชนะหนู เสียใจด้วยนะจ๊ะ พี่มาเป็นผีเออดอกกูสัก แปลงเป็นผีเล่นๆดีกว่า บาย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  ให้กูได้ ฆ่ามันหน่อยดอก อืม มันนี่สิ เคยทำกูไว้ เคยทำเอา เคยทำกูไว้มาให้กูกระแทกซะดีๆ อืม นี่ก็น่ารำคาญน่ารำคาญ แนว ให้กูแปลงร่างหน่อยเร็วกูจะได้ย่อ บาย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 เป็นไงล่ะ ขนาดนี้เพื่อนออกนะคะเนี่ยเกือบแพ้ในดอก ดีนะเก็บอีออฟได้ดอกเก็บอีที่อะไรนะ อีเบลสวยมากแต่ได้โอ้ไม่งั้นละอืม งานนี้แพ้แน่นอน